ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมขับเคลื่อนการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ ผู้ว่า CEO เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความสุขอย่างยั่งยืน เวลา 10:30 น.ของวันที่ 27 กันยายน 2566 ที่ห้องประชุมพระปรางสามยอด ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานการประชุมขับเคลื่อนการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ ผู้ว่า CEO โดยมีนายวัชระ เกตพันธ์ นายปรัชญา เปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน รัฐวิสาหกิจ ในสังกัดกระทรวงมหาดไทย นายอำเภอทุกอำเภอเข้าร่วมประชุมสำหรับการประชุมครั้งนี้มีวาระสำคัญเพื่อรับฟังปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะในการบริหารงานจังหวัดเชิงพื้นที่เพื่อนำเสนอแนวทางไปสู่การปฏิบัติที่จะได้ทำให้พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์ในอนาคตต่อไปทั้งนี้สืบเนื่องจากการประชุมการแลกเปลี่ยนแนวคิดผู้ว่า CEO ของกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2566 ที่ผ่านมานายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวว่าคำว่าผู้ว่า CEO เกิดขึ้นจากนโยบายการปฏิรูปของราชการที่ต้องการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางทำหน้าที่เป็นผู้สะท้อนความต้องการของประชาชนเป็นสำคัญและพิจารณาการดำเนินงานต่างๆตามนโยบายของรัฐบาลในระดับพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนตลอดจนการบริหารราชการในพื้นที่จังหวัดได้อย่างมีประสิทธิภาพลดช่องว่างของระบบราชการหนุนเสริมประสิทธิภาพการบริหารราชการในพื้นที่ให้ส่งผลต่อประชาชนและทางราชการโดยนำแนวคิดของภาคธุรกิจเอกชนมาปรับใช้ในการปรับเปลี่ยนบทบาทและหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดให้มีอำนาจบังคับบัญชาโดยตรงและสามารถที่จะกำหนดแนวทางในการขับเคลื่อนงานให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อประชาชนเพื่อร่วมกัน Change for Good ทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นอันเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุขอย่างยั่งยืน
ผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะได้อ่านกันหมดแล้วนะถ้าใครยังไม่ได้อ่านนะขอความกรุณา